จากวันที่เจชนาธิปสงกระสินได้ลงเล่นในฟลอร์หญ้าเดียวกับไอดอลของเขาลีโอเนล Messi เป็นครั้งแรกที่สนามราชมังคลากีฬาสถานเมื่อครั้งที่บาร์เซโลนาเดินทางมาอุ่นเครื่องกับทีมชาติไทยนี่ก็เป็นเวลาผ่านมากว่า 9 ปีแล้วเจชนาธิปก็มีโอกาสลงสนามดวลกับไอดอลของเขาอีกครั้งเมื่อวันพุธที่ผ่านมาวันนี้ขอบสนามของเราอยากจะพาทุกคนนะครับไปย้อนเส้นทางครั้งนี้โดยสรุปว่าชนาธิปต้องผ่านอะไรมาบ้างถึงมีโอกาสได้มาเจอกับลีโอเนล Messi อีกครั้งชนาธิปสงกระสินเริ่มสร้างชื่อให้กับตัวเองจากฟุตบอล U19 ชิงแชมป์เอเชียซึ่งวันนั้นพี่เจโชว์ฟอร์มบรรเจิดโดยเฉพาะการเลี้ยงบรรเลงสุดจี๊ดในสนามและก็ถูกแฟนบอลไทยเรียกเขาว่าเมสซี่เจซึ่งมันเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เขานะครับมีลีโอเนล Messi เป็นต้นแบบประจำตัวเจเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วทั้งกับสโมสร BEC เทโรและก้าวมาติดทีมชาติไทยชุดใหญ่และโอกาสครั้งใหญ่ในชีวิตก็เข้ามาจนได้เมื่อว่าชนาธิปนะครับได้เป็นหนึ่งในตัวแทนทีมชาติลงแข่งขันเกมกระชับมิตรในรายการช้างแชมเปี้ยนคัพ FC บาร์เซโลนาเอเชียนทัวร์ 2013 เจอกับบาร์เซโลนาพี่เจณวันนั้นได้มีโอกาสลงสนามเจอกับ Messi ไอดอลของเขาโตไปเป็นครั้งแรกและก็ยังได้มีโอกาสแลกเสื้อกับซูเปอร์สตาร์อาร์เจนตินคนนี้จากการที่เจ้าเจฝากเพื่อนที่พอรู้ภาษาสเปนเขียนข้อความขอเสื้อบนถุงพลาสติกแล้วก็ให้ Messi อ่านตั้งแต่ก่อนเกมการแข่งขันและสตาร์คนดังก็ถึงกับหัวเราะชอบพ่อซึ่งมันก็ได้ผลเหลือเกินหลังเกมเมสซี่เจได้เข้าไปเจอกับ Messi จริงถึงห้องแต่งตัวนะครับซึ่งก็มีการกอดได้รับมอบเสื้อพร้อมลายเซ็นเสมือนเป็นฝันที่จริงของชีวิตกับการที่เราได้ทั้งเจอและก็ได้ของที่ระลึกจากไอดอลในดวงใจจนเวลามาถึงวันนี้ก็ไม่มีใครคาดคิดนะครับว่าพี่เจจะได้กลับมาเจอกับ Messi อีกครั้งจากจุดนั้นที่เมสซี่เจเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงเขาก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักคัพลีกมีการขยับไปค้าแข่งกับเมืองทองก่อนจะคว้าแชมป์กับทีมได้ทั้งบอลลีกและบอลถ้วยส่วนกับทีมชาตินะครับพี่แกกลายมาเป็นสตาร์คนสำคัญที่สุดที่ขาดไม่ได้พาไทยแลนด์คว้าแชมป์ AFF ซูซูกิคัพไป 3 สมัยพร้อมกับได้รางวัล MVP หรือรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์ไป 3 รอบทั้งที่ก่อนหน้านี้นะครับยังไม่เคยมีใครทำได้ถึง 2 รอบด้วยซ้ำชนาธิปกลายมาเป็นนักเตะระดับประวัติศาสตร์ของประเทศไทยและยิ่งกว่านั้นในช่วงดังกล่าวเขายังไปสร้างชื่อในเจลีกญี่ปุ่นหรือลีกที่หลายคนยกย่องว่าดีที่สุดในเอเชียอีกด้วยพี่เจชนาธิปถูกคนญี่ปุ่นเรียกเขาว่า Messi ไทยหลังย้ายไปโชว์ลีลาการเลี้ยงการจ่ายการยิงและการเล่นได้บรรเจิด2เท้าดีถึงขนาดคว้ารางวัลผู้เล่นแห่งปีของสโมสรคอนซาโดเล่ซัปโปโรและติดทีมออลสตาร์แห่งปีของเจลีกอีกด้วยทำให้ปัจจุบันนะครับพี่ชนาธิปในช่วงพีควัย 28 ปีถูกดึงตัวไปทีมระดับแชมป์อย่างคาวาซากิฟอนตาเล่ด้วยค่าตัวเป็นประวัติศาสตร์การย้ายทีมในประเทศของพวกเขาจุดนี้ทำให้เราได้เห็นความทรงคุณค่าของเจได้เป็นอย่างดีและมันก็เป็นจุดที่ทำให้เขานะครับได้มีโอกาสมาเจอกับไอดอลของตัวเองอีกครั้ง 20 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับผมสโมสรปารีสแซงต์แชร์แมงทีมใหม่ของลีโอเนล Messi ได้เดินทางมาทัวร์ปรีซีซั่นทำศึกเจอกับคาวาซากิฟอนตาเล่ของพี่เจชนาธิปโดยช่วงโปรโมทก่อนวันแข่งขันนะครับนิตยสารเอลโกลาโซของญี่ปุ่นนะครับได้เผยภาพโปรโมทด้วยการนำ3สตาร์ดังของ2ทีมมาประชันกันและแน่นอนว่ารูปของเมสซี่เจก็ได้ประชันกับ Messi จริงซึ่งทั้งสองก็ได้มาดวลกันจริงๆอีกครั้งในรอบ 9 ปีซึ่งในวันแข่งขันครั้งนี้นะครับยังมีโมเมนต์ของทั้งคู่ที่ไม่ใหญ่มากแต่เป็นที่จดจำให้กับแฟนบอลไทยนั่นคือจังหวะเจชนาธิปวิ่งไปเป็นด่านสุดท้ายที่สกัดลูกยิงของ Messi ไอดอลของเขาจากเส้นประตู เกมจบลงด้วยชัยชนะของปารีสไป2-1 ชนาธิปได้ลงสนามไป 56 นาทีและเขาก็ได้ฟินเพิ่มเติมเหมือนเคยกับการได้ลายเซ็นจากมือ Messi ฮีโร่ในดวงใจซึ่งเมสซี่เจยังกล่าวหลังจบเกมว่า ในบรรดาผู้เล่นทั้งหมดเนี่ย Messi เป็นผู้เล่นที่ผมสนใจมาตลอดเลยครับผมเฝ้าดูตั้งแต่ยังเป็นเด็กแล้วก็เฝ้ารอจะได้มีโอกาสเจอกับ Messi การได้เล่นกับผู้เล่นที่มีความสามารถแบบนี้ถือเป็นประโยชน์ที่ดีมากสำหรับผมและมันเป็นแรงกระตุ้นสำหรับการกลับไปแข่งขันในลีกมากครับท้ายที่สุดนี้สิ่งที่เราอยากจะกล่าวก็ไม่มีอะไรมากครับแค่อยากแสดงความยินดีพร้อมความรู้สึกภูมิใจกับพี่ชนาธิปที่ได้ลงเล่นกับนักเตะระดับโลกโดยเฉพาะกับการได้ดวลกับ Messi ไอดอลของเขาเองรู้สึกดีใจแทนจริงๆนะครับพี่และนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแลเฟียวฟ้าวเอื้อมนิ้วยาวมากดไลค์ให้เราด้วยนะ